ฮุลบอยเซบู ผมปอน RIFEGUARD นะครับ ก็กลับมาอยู่กับเกม F1 manager กันบ้างนะครับผม ช่วงนี้ผมก็เล่นหลักๆแค่ สอง เกมนะครับ เป็น พี เอส ซี เอ็ม นะฮะ แล้วก็เกม F1 manager นะ ส่วนเกมอื่นเนี่ยอาจจะมาเสริมๆบ้างนะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปลองแข่งซีรีส์สามสนามเปียกกันนะฮะ หรือว่าสนามที่มันมีฝนตกนะฮะ สภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปรวนนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เปิดกล่องพอดี ครบพอดีก็เปิดไปครับ กล่องซีรีส์สาม กล่องสีทอง ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นของพวกสีฟ้านะฮะ แล้วก็สีส้มนิดนึง นี่ได้เบรกเพิ่มมาด้วย จอร์จ รัสเซล สวยครับ สำหรับ combo นักขับที่ผมใช้นะฮะ ในปี สองพันยี่สิบ นะ ปีล่าสุดเนี่ย ผมก็จะใช้เป็น เลวิส แฮมิลตัน นะครับ จับคู่กับ จอร์จ รัสเซล สองคนนี้นะฮะ แล้วก็ นักขับทางเลือกเนี่ย ถ้าใครจะเอามาแข่งในสนามเปียกเนี่ย ผมแนะนำเป็น เอสเตบัน โอคอน ก็ได้นะครับ ก็โหดเหมือนกันนะ แต่ผมเลือก เลวิส แฮมิลตัน เนี่ย ถึงแม้จะเป็นเลเวลหนึ่ง เพราะว่า เขามีค่าการแซงที่ค่อนข้างโหดเห็นไหม ค่าการแซงแล้วก็ consistency ค่อนข้างสูงครับ ทำอันดับได้ดีแล้วก็ที่สำคัญคือ wet weather ability ครับ ค่านี้จะเป็นค่าที่มีผลมากที่สุดนะ สำหรับการแข่งในสนามเปียกนะครับ ใครมีเยอะเนี่ยก็จะยิ่งแข่งยิ่งขับได้ดีนั่นเอง เอาละผมกดเปิดกล่องไปก่อน โอเค ทีนี้ผมก็จะลองไปแข่งดูนะครับ สำหรับซีรีส์สามนะ แล้วก็ จริงๆผมก็แอบไปแข่งซีรีส์สี่ ซีรีส์ห้ามาแล้วนะ ยับยับไปฮะ เล่นหากล่องหาเงินไป โอเค กดซีรีส์สามไปครับ สำหรับซีรีส์สามเนี่ย สิ่งที่ต้องดูอย่างแรกก็คือเรื่องของสภาพอากาศครับทุกคน อันนี้คือสำคัญเลยเป็นอันดับแรก แล้วก็เราต้องดูการเปลี่ยนยางให้ดีนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นยางเปียกช่วงไหน ยางธรรมดาช่วงไหน ผมมีเทคนิคการดูถนนละ ว่าช่วงไหนเนี่ยเราต้องใช้ยางไหนนะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูในเกมนะครับ ว่าผมจะมีเทคนิคอะไรมาเพิ่มเติมนะ Qualify ครับ แข่งกันที่สนามสปาฟรังคอชัมส์ครับ ที่เบลเยียม เนี่ยเห็นไหม ทั้งสองคนนะครับ ทั้งแฮมิลตันแล้วก็รัสเซลเนี่ย ค่อนข้างทำอันดับได้ดีนะ แล้วก็ สภาพอากาศตอน qualify กับตอนนี้ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ตอน qualify ฝนไม่ตก แต่พอเริ่มแข่งจริงเนี่ย ฝนดันตกในช่วงแรกครับ ถ้าฝนตกแบบนี้ก็ แน่นอนครับ ใช้ยาง wet เปิดไปเลย จั่วในช่วงแรกไปเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเร่งครับ ให้ทั้งสองคนเร่งเป็นสีแดงครับ patch ล่าสุดเนี่ยค่อนข้างมีผลครับ การเร่งแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ดูจังหวะแซงของแฮมิลตันเห็นปะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพยายามเร่งขึ้นมาหาจังหวะที่จะแซงอ่ะในช่วงแรกอ่ะสำคัญครับ พอประมาณแล้วก็ผ่อนครับ เนี่ยสักนิดนึงอ่ะเราต้องกะเอาเองนะครับเนี่ยแล้วก็ผ่อนผ่อนไป กดดูภาพรวมทีนึงครับอันดับก็เหนือกว่าของคู่ต่อสู้นะครับเห็นไหม ขับไปสักระยะก็ขับเป็นสีเขียวครับ ผมบอกเลยนะเทคนิคสำคัญคือการที่เราต้อง save น้ำมัน save ยางนี่แหละครับที่ผมว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำกันนะ แล้วตอน late game หรือว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยจะมันจะแพ้กันตรงนี้แหละครับตรงที่เราไม่มีน้ำมันเหลือที่จะไปเร่งแซงในตอนท้ายครับ ฉะนั้นถ้าเราทำอันดับเหนือกว่าคู่ต่อสู้แบบนี้ ขับสีเขียวไปมันก็ไม่เสียหายครับ หรือว่าถ้าใครอยู่ หลังคู่ต่อสู้นะถ้ามันไม่ห่างกันเกินนะขับแบบสีเขียวก็ยังได้อยู่ครับ เอาไปเร่งแซงนะอย่าลืมนะครับสำหรับเทคนิคนี้ โอเคฝนก็ตกยาวๆครับอีกหนึ่งนาทีกว่า อาจจะได้ใช้ยางปกติด้วยนะครับสำหรับสนามนี้นะ โอเค แข่งกันหกรอบครับสนามที่สปาครับ แล้วก็จำนวนรอบเนี่ยทุกคนดูดีๆนะในแต่ละสนามจำนวนรอบมันจะไม่เท่ากันด้วยนะครับ ยางที่เราสามารถใช้ได้ในแต่ละสนามเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันด้วย พยายามดูดีๆฮะ ขึ้นรอบที่สองขึ้นสามครับ ยังขับได้อีกรอบนะยางเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขับแบบ safe ไป แล้วก็รอบต่อไปเนี่ย ยังไว้อีกสักรอบแล้วกันครับทั้งสองคน โอเค ของคู่ต่อสู้ใช้เป็นแลนสโตรครับจับคู่กับคิมิไรโคเนนครับโอเค อืมสโตรของเขาไม่ได้ขับ safe แบบ save ยางเห็นปะ เนี่ยถ้าไม่ขับแบบสีเขียวอ่ะยางเขาจะหมดก่อนเห็นไหมครับเนี่ยตรง W ของเขาอ่ะใกล้หมดละ สาเหตุที่ผมถึงบอกให้ทุกคนขับ save ยางก็เพราะอย่างนี้นะ มันจะมีผลด้วยเวลาขับแบบ ระยะไกลอ่ะ ปั๊บเฮมิลตันเลี้ยงเขา pit ไปเลยส่วนแลนสโตรครับพอยางหมดปุ๊บดูดิโคตร slow เห็นปะเห็นปะโดนของคอมแซงแล้วเห็นไหม อย่าปล่อยให้ยางหมดนะครับ โอเคทั้งสองคนทำได้สวยครับทั้งฮามิลตันแล้วก็รัสเซล ฮามิลตันออกมาจาก pit แล้วครับอยู่ที่อันดับเจ็ด แล้วก็เร่งเส้นตรงไปเลยครับ เปิด ดี อาร์ เอส เร่งไปเลย การใช้ boost เนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับเนี่ยถ้าเราขับเร่งแบบสีแดงแบบนี้พยายามเร่งทางตรงนะครับจะค่อนข้างทำได้ดีกว่า ปั๊บอู้รัสเซลแซงไม่เก่งครับ โอเค แล้วก็ทีนี้เทคนิคที่ผมจะบอกในการแข่งสนามเปียกคือทุกคนเห็นตรงที่เป็นหยดน้ำล่างคำว่า cloudy ไหม มันจะค่อยๆลดลงเห็นปะ เออ นั่นนะอันนี้คือสิ่งที่ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน ในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ ผมเพิ่งเห็นว่าไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไรอะเปอร์เซ็นต์ความความชื้นของถนนน่ะ มันค่อยๆลดลงด้วยถ้าฝนไม่ตกเห็นไหม เนี่ยคือสภาพอากาศเป็นแบบ cloudy คือมีเมฆนะครับ ฝนไม่ตกแล้วอะ มันก็จะค่อยๆลด ซึ่งถ้ามันยังไม่ลดถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ สนามมันก็ยังเปียกอยู่นะครับ การใช้ยาง wet มันก็ยังทำได้ดีอยู่นะ แต่ถ้ามันเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย เราควรที่จะเปลี่ยนเป็นยางแบบ สีแดงไม่ก็สีขาวนะครับ เป็นยาง soft ไม่ก็ยาง hard ไปเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคใหม่นะครับ ลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับผม อืม ผมจะให้ทั้งสองคนเสี่ยงเร่งดีไหม อ่ะ ไหนๆก็ชิวๆแล้วครับ ให้ทั้งสองคนเร่งไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยาง soft เลย รอบสุดท้ายแล้วนะ ห้าขึ้นหก ไม่ซีเรียสแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็น่าจะชนะละ อีกอย่างคือกว่าจะถึงเส้นชัยอ่ะ ผมว่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นของถนนน่ะ ก็น่าจะเหลือศูนย์พอดี โอเค ฮามิลตันเร่งมาเลยครับ ส่วนรัสเซลเพิ่งเข้า pit เหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตรงหยดน้ำเห็นไหมเนี่ย ตรงเปอร์เซ็นต์ล่าง cloudy นะ อย่าลืมดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดฝนหยุดตกเมื่อไหร่นะ สิบสาม เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ถนนยังเปียกอยู่ เนี่ย เดี๋ยวผมลองดูเลย มาดูกันพร้อมๆกันเลยว่า พอเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะ แห้งจริงหรือเปล่านะครับ เนี่ยยังเป็นหยดน้ำอยู่เห็นไหม สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ นี่เห็นไหม พอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็จะไม่มีหยดน้ำที่ที่ถนนแล้วเห็นไหมเนี่ย ความแฉะหายไปละ แฮมิลตันเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ แล้วก็ รัสเซลก็ใช้ยาง soft เร่งตามมา แซงคอมได้อีกสัก สองสาม คันหรือเปล่าครับ ป๊าบปาดไปเลย ปาดไปเลย สวยครับ จบที่อันดับ สิบสอง ครับผม นี่เป็นไง นี่นะฮะ เทคนิคใหม่นะครับ โอ้ ของเขาเหมือนจะยอมแพ้แล้วนะ แลนสโตรเขาไม่ ไม่เข้า pit นะครับเมื่อกี้ ก็ชิวๆไปครับ สำหรับตาแรก ได้ สามสิบสาม คะแนนครับ กับ เจ็ด คะแนนก็ชนะขาดครับผม นี่ แล้วก็ได้กล่องมาด้วย เป็นกล่องธรรมดานะครับ เป็นไง เทคนิคของผมนะฮะ ก็ลองเอาไปใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองแข่งอีกสักตาไหม เนาะ เป็นเซตเดิมแล้วกัน คอมโบเดิมนะครับ ซีรีส์สาม โอเค สำหรับคลิปที่ผมจะลงในอนาคตเนี่ยผมจะเน้นไปที่การใช้นักขับปี สองพันยี่สิบ เป็นหลักแล้วนะครับ สำหรับปี สองพันสิบเก้า อ่ะผมจะไม่ค่อยไปโฟกัสตรงนั้นแล้วนะ โฟกัสที่ฤดูกาลปกติครับ โอเค ไปแข่งกันที่สนามในตำนานครับ อย่าง Silverstone Circuit ที่ประเทศอังกฤษนั่นเอง โอ้ แล้วก็เปิดมาแบบฝนตกเลยครับในการ qualify ทำอันดับเป็นไงครับ เฮมิลตัน เฮมิลตันน่าจะลอยลำครับ เฮมิลตันลอยลำ แต่ว่ารัสเซล โอ้ เกือบรั้งท้ายครับ แล้วก็สภาพอากาศ โอ้โห เหมือนกับตาเมื่อกี้เลยครับ เปิดด้วยฝนตกนะครับ แล้วก็จะมีเมฆนะครับ ในช่วงที่สองและช่วงที่สามของสนามนั่นเอง แข่งกันเจ็ดรอบ โอเค เปิดมาก็เหมือนเดิมครับ เฮมิลตันเนี่ยค่อนข้างลอยลำนะ ไม่ห่วง แต่ผมห่วงรัสเซลเนี่ยแหละ ค่อนข้างรั้งท้ายครับ โอ้ ของเขามีการเร่งด้วยครับ ดูดิของเขาเห็นปะ เปิดมาเขาก็เร่งตามครับ แต่ว่าเขาเร่งไม่ขึ้นนะ โอ้ เฮมิลตันครับ ตกมาอันดับเท่าไหร่ โอ้ แย่แล้วครับ ต้องทิ้งช่วงครับ ต้องทิ้งช่วงอย่าให้ใกล้เกินไปฮะ เดี๋ยวมันจะลำบากตอนเข้าพิทนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบให้เข้าพิทพร้อมกันในรอบนั้นๆนะครับ ทั้งสองคนนะ โอเค ก็ดูภาพรวมครับ เฮมิลตันตกมาอันดับ สิบเอ็ด ครับ โอ้ เป็น สิบสอง แล้วนะ ใช่ไหม เบียดกันอยู่กับของคอม พอขับเป็นสีเขียวเนี่ย มันก็เหมือนขับช้าลงนะฮะ มันก็จะมีโอกาสที่จะโดนแซงด้วยเหมือนกันนะ ส่วนเจ้ารัสเซลขึ้นมา สิบห้า ครับ โอ้โห เร่งเมื่อกี้เห็นปะ ผมบอกแล้วว่าไอ้การขับสีแดงอ่ะ ค่อนข้างมีผลเลยในช่วงแรกอ่ะ แต่มันก็แล้วแต่ดวงด้วยนะ แล้วแต่จังหวะเหลี่ยมของนักขับแล้วด้วยนะ บางเหลี่ยมมันก็แซงไม่ขึ้นก็มีนะฮะ ของคู่ต่อสู้เป็นแลนโดนอริสจับคู่กับเปียร์แกสลี่ครับ อืม โอเค ก็ขับชิวๆไปครับ เป็นรอบที่สองขึ้นสาม อืม โอเค เดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยผมให้เร่งเลยดีกว่า เพื่อที่จะเปลี่ยนยางเป็นยางเวทครับ โอเค แล้วเวลาจะกดเปลี่ยนยางต้องเปลี่ยนดีๆนะครับ ต้องให้เลยจุดเข้าพิษมาก่อนนะ ไม่งั้นเราจะเสียเที่ยวนะครับ เปลี่ยนรอบ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนผิดรอบขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวจะยุ่งนะฮะ โอเค รัสเซล เร่งตามแฮมิลตันไหมครับ แซงได้หรือเปล่าครับ อันดับเก้าคือใคร แซงไม่ขึ้นเลยครับ อันดับเก้าเป็นอ๋อ เซอร์คิโอเปเรสครับ ยางเขาเหลือเยอะกว่านะ โอเค ประมาณนั้นครับ อ่ะให้รัสเซลเร่งพอประมาณครับ ผมไม่ค่อยชอบให้ไปจี้ตูดกันนะ มันจะเสียเวลานะครับ แฮมิลตันเข้าไปแล้วครับ ตามมาด้วยรัสเซล ไปจี้ตูดกันแน่นอนครับ แต่ว่ารอไม่นานครับผม โอเค ไม่เสียเวลาเยอะครับสำหรับเจ้ารัสเซล แฮมิลตันออกไปนอกสนามแล้วครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง ส่วนเจ้ารัสเซลอยู่อันดับ สิบห้า ครับ สวยเลย ให้เร่งไปช่วงนึงก่อนครับ ทิ้งช่วงไปเลย นี่แต่ว่าแมตช์นี้ตานี้เนี่ยแฮมิลตันแซงไม่ค่อยได้นะ แล้วแต่ตาด้วยนะครับ ขับเป็นสีเขียวไหมครับ save น้ำมัน save ยางไป ก็น่าจะชิวๆเหมือนเดิมนะสำหรับตานี้นะครับ เพราะว่า qualify ได้ดีด้วยนะครับในช่วงแรก แต่ถ้าใคร qualify แล้วแย่จริงๆเนี่ย ก็ก็แพ้นะครับ ถ้าเกิดห่างกันเยอะเกินนะ ถ้าคู่ต่อสู้ qualify ได้อันดับแบบ อันดับสี่ อันดับห้าแบบเนี้ย แต่เราได้อันดับ สิบเจ็ด สิบแปด แบบเนี้ย ผมบอกเลยว่ายังไงก็แพ้นะครับ ฉะนั้นการ qualify ในตอนแรกเนี่ยมันก็มีผลประมาณร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ เลยนะ ที่จะทำให้ชนะนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยคือการจับจุดการเล่นนะครับ ว่าช่วงไหนเราควรจะเข้า pit ช่วงไหนเราควรจะเร่ง ช่วงไหนเราควรจะผ่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแนวทางก็ลองดูของผมได้นะว่าผมเล่นโฟกัสในช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ อืม โอเค ฝนหยุดตกละ ความชื้นของสนามเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบหน้าให้เปลี่ยนเป็นยาง soft ไปเลยครับ รอบสุดท้ายละ รอบต่อไปนะ โอเค เร่งไปเลยครับ โอ้ ของเขาทั้งสองคนให้เปลี่ยนเป็นยาง soft แล้วครับ แต่ว่าของเขาเปลี่ยนเร็วไปนะ เพราะว่าถนนยังเปียกอยู่นะครับ โอเค ค่อนข้างได้เปรียบครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะ แต่ซีรีส์แรกๆเนี่ยไม่น่าจะมีอุบัติเหตุนะครับ สนามมันไม่ได้แบบ ขับเขาเรียกว่าอะไรอะสวิตสวาร์ดอะ ขับแบบเวียดวานแบบเนี้ย advance โค้งเยอะอะไรแบบเนี้ย มียังไม่มีในช่วงแรกนะครับ โอ้พอดีครับ นี่เป็นไง เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ความชื้น น่าจะพอดีครับ ลอยลำละ แล้วก็มีโอกาสที่จะแสดง มีโอกาสที่จะแซงคอมได้หลายคันด้วยครับ ปาดขึ้นไป ปาดขึ้นไป แซงให้ได้ครับ แฮมิลตัน โอ้โห แซงได้ไหม อุตส่าห์เปลี่ยนยางครับ อันดับเจ็ดเป็นออบอทาสครับ โอ้ แข่งอยู่แล้วครับ แซงยากนะ บอทาส ก็ชิวๆครับ ตานี้ น้ำมันของแฮมิลตันจะหมด ก็ slow ไปครับ จอร์จรัสเซลโอ้โหแซงเหลี่ยมในไม่ได้ครับ งอนอริสของเขาจะพยายามแซง ยางหมดแล้วครับเพื่อนโอ้โหทั้งสองคันเลยครับของเขา เป็นไงแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปได้ครับผม แต้มก็สามสิบต่อยี่สิบเอ็ดนะฮะ เป็นไงฮะสำหรับเทคนิคการแข่งในสนามเปียกนะครับผมก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะ หลักๆที่ผมบอกนั่นแหละก็คือพยายามดูสภาพอากาศดีๆนะครับแล้วก็ ดูจังหวะการเปลี่ยนยางให้ดีๆดูจำนวนรอบให้ดีๆนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็จะมีโอกาสชนะสูงนะครับผม เออเล่นจนได้กล่องฟรีอันนี้นะครับพยายามเล่นให้ได้เยอะๆนะกล่องนี้นะค่อนข้างมีผลสำคัญครับ เก็บธนบัตรไว้ไปซื้อนักขับโหดๆโอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้พอเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบอยากให้กำลังใจผมเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Channel ผมนะครับชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวหรือว่าเกมอะไรก็รอติดตามชมไว้เลยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ See ya boys! Woohoo! Yes!